จะเอากันให้ตายตรงนี้หรือยังไงเอาเข้าไปช่างโหดร้ายเหลือเกินมา
เอาละครับกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับผม TeeCross GamePlay วันนี้อยู่ในรายการประวัติธีร์กันอีกแล้ว ก็ อย่างที่เคยเล่าเท้าความไปตั้งแต่ตอนที่แล้วว่าก็คือผมคบกับแฟนคนหนึ่งแล้วก็ อย่างนั้นใช่ไหม <coughs> ผมก็คบกับแฟนคนนั้นอะถ้าจะไม่ผิดก็ เดือนพฤศจิกามันไอ้นี่ใช่ไหมลอยกระทงก็ช่วงคบกันประมาณ ปิดเทอมเล็กอะปิดเทอมเล็กเดือนนี้เดือนอะไร กันยาประมาณเดือนกันยา คบกันช่วงเดือนเนี้ยแบบว่าช่วงปิดเทอมเล็กอะไรพวกนี้ คบกัน ก็คบมาเรื่อยๆ <coughs> จน ก็มีไปดูหนังด้วยกันมั่งตอนแรกบอกว่ายังไงแม่นาง กีดกันไม่ให้ผมคบกับนางนะ ไอ้ย่าก็ผิดย่าแต่แม่ไม่ได้ว่าอะไรแม่เข้าใจวัยรุ่นไง แม่เขาก็พยายามคุยว่าอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะโอเคแม่เขาเข้าใจผมว่าผมแบบก็แบบว่า เป็นสุภาพเรียกว่าสุภาพบุรุษคนหนึ่งเลยก็ได้เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่เจ้าชู้ยังไม่เกเร แบบว่า มีอะไรก็ซื้อของไปฝากแม่เขาแล้วก็ยังไงซื้อของให้วันเกิดลูกเขาอะไรอย่างงี้ซื้อของไปฝากคนที่บ้านเขา พอถึงเหตุการณ์หนึ่งที่ <coughs> มันเป็นเหตุการณ์ที่ พอผ่านปีใหม่มาตอนนั้นจำไม่ได้ว่าปีใหม่เป็นยังไงบ้างผมจำเรื่องราวไม่ค่อยได้นะ แต่พอมาปีต่อมาคือวันเด็ก ตอนนั้นผมไปที่วันเด็กที่งานวัดเฉลิม คนรุ่นผมอ่ะจะรู้กันคนสมัยรุ่นผมอ่ะจะรู้กันแล้วก็เด็กแถวนั้นจะรู้กันว่าเกิดอะไรขึ้นในเหตุการณ์ปีนั้นในปีนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น คือเหมือน ผมยอมรับกับเพื่อนเลยว่ากูติดแฟนกูติดแฟนเพราะว่าตอนนั้นผมมีเวลาให้แบบสนใจแฟนมากกว่าไม่อยากเกเรอ่ะคือ แฟนอุตส่าห์ให้อิสระเราคือแฟนเขาก็ไว้ใจเราคือแฟนผมคนนั้นปอปาคนนั้นเขาไว้ใจผมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็มาถึงเหตุการณ์ในงานวันเด็กผมก็นัดกับแฟนผม ว่ามาเจอกันที่งานวันเด็กนะไปเที่ยวงานวันเด็กกันนะ อ่ะเพื่อนผมมันก็คุยอยู่แล้วว่า <coughs> อ่ะตัดเพื่อนผมก็คุยอยู่แล้วว่าจะมางานวันเด็กที่นี่กันอ่ะ ผมก็ไม่อะไรเพื่อนก็มางานวันเด็กที่นี่กันผมก็โอเคไม่ได้อะไร อ่ะที่งานวัดเฉลิมตอนนั้นผมก็ไปเดินเล่นกับแฟนผมอะในงานวัดเฉลิมไปเดินเล่นซื้อไม่ซื้อขนมกินมันเป็นของขนมแจกครับผมก็ไป ร่วมกิจกรรมงานวันเด็กกับแฟนผม จนมีคนมาหาเรื่องผมว่า เอ้ยมึงเด็กโรงเรียนไหนเด็กโรงเรียนวัดพุทธเหรอเอ้ยมึงเก๋าเหรอผมว่า ใช่แต่ไม่ได้ยุ่งอะไร คือแฟนผมก็เป็นเด็กแถวนั้นไง แฟนผมว่าไอ้ทีมมันไม่รู้เรื่องทีมมันไม่เกี่ยว ก็คือเหตุการณ์มันถ้า ผมจำไม่ผิดอ่ะมันมีครั้งหนึ่งเพื่อนผมไปแถวนั้นมาแถวเฉลิมมาแล้วก็โดนหาเรื่องมา ผมก็ตอนนั้นผมอยู่ที่บ้านผมจากเรียนพิเศษอยู่ เพื่อนก็กลับมาแบบว่าหนีตายมาหนีตีนมา ผมก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วตอนนั้นแบบ <coughs> แบบว่ายังไงในใจก็เริ่มแบบเป็นห่วงเพื่อนแล้ว แต่อีกใจนึงก็แบบไอ้เหี้ยกูมีแฟนอยู่กูไม่อยากให้แฟนกูหรือพ่อแม่กูมารู้เรื่องนี้อ่ะ พอถึงเหตุการณ์นั้น เพื่อนก็มีปัญหากับเด็กกลุ่มพวกนั้นผมก็โอเคมึงมีปัญหากันกูไม่ยุ่ง อ่ะ จนมาถึงนี้ที่ผมบอกในงานวันเด็กอ่ะไอ้เหี้ยกูเสือกโดนหางเล่ไปด้วยแฟนผมก็บอกว่าไอ้ทีมันไม่เกี่ยวไอ้พวกนั้นก็ไม่ฟัง สักพักจะมีคนนึงเข้ามาต่อยผมผมก็ผลักแฟนผมออกไอ้เหี้ยผมก็สวนแม่งกลับปุ๊บ จังหวะนั้นชุลมุนเลยกูโดนลุม 3-1 กูจำได้เลย 3-1 ไอ้สัตว์กูบอกว่าเฮ้ยกูไม่เกี่ยวสักพักเพื่อนผมมา มันเห็นผมโดนเพราะว่าเพื่อนมันอยู่กับแฟนไงมันอยู่กับแฟนด้วยมันก็มีแฟนกันอะ พอเห็นผมโดนปุ๊บแม่งวิ่งมาเลยตอนนั้นเพื่อนกี่คนวะ 5-6 คนอะ 5 6 7 8 คนอะ วิ่งมา ตะลุมบอลกันเลยตรงนั้นผมว่าไอสัตว์กูเอาวะไอสัตว์ถึงวินาทีที่กูสู้กูสู้วะเพราะกูผลักแฟนกูไปแล้วอะแฟนกูรอดแล้ว กูใส่ยับเลยจังหวะนั้นกูใส่ยับเลยกูแบบไอสัตว์มาเหมือนในเมื่อมึงเปิดกูกูว่าเอา จังหวะนั้นอะผู้ใหญ่แถวนั้นไอ้ที่มึงคิดสภาพเด็กเท่าไหร่วะ11 12อะอายุ11 12เด็กประถมอะ ตีกันงั้นอะ กูคว้าไม้กวาดวัดได้กูฟาดโป๊ะ จริงผมฟาไม้กวาดวัดได้อะผมฟาดเลยผมไล่ฟาดเลย แล้วสภาพบอกไอ้เหี้ยนี้เล่นไม้ไอ้เหี้ยนี้เล่นไม้แม่งไปตามรุ่นพี่มารุ่นพี่มันน่าจะอยู่ประมาณม.2 ม.1 ม.2 มั้ง เอามีดมา ปุ๊บ ไอ้เหี้ยแล้วกูเสือกไม่กลัวไงไอ้สัตว์กูอารมณ์ขึ้นเลยคือตรงนี้แตกตรงนี้ผมแตกอะคือตรงนี้คิ้วกูแตกอะคือกูว่าขึ้นแล้วอะ แล้วเพื่อนบอกไอ้ทีแตกผมว่าไอ้สัตว์ส่องกระจกไอ้สัตว์คิ้วแตกมันมีกระจกแล้วผมมองไอ้สัตว์คิ้วแตกกูไม่ยอมไอ้สัตว์ ผมแบบดึงไอ้เนี่ยไอ้มันเป็นไม้กวาดใช่ไอ้ไม้กวาดแข็งอะไม้กวาดแข็งผมดึงอันนั้นออกไอ้ที่กวาดอะ เหลือแต่ไม้อะแล้วมันเป็นลวดอะมันเป็นลวดอะผมเข้าไปฟาดเลยไอ้เหี้ยนั้นมันถือมีดอยู่ผมไม่สนไอ้สัตว์ผมฟาดผมแบบฟาดแบบแกว่งเงี้ย ไอ้สัตว์มึงเข้ามาตอนนั้นอย่างนั้นเลยคือแบบตอนนั้นอารมณ์ขึ้นแล้วคือแบบตรงเนี้ยคิ้วแตก อ่ะ แล้วต่ออ่ะคือผมฟาดเนี้ย ฟาดจ้ะตรงเนี้ยคิ้วกูแตกผมจำไม่ได้ฝั่งขวาคิ้วขวากูแตกคิ้วขวากูแตกเลยแล้วคือตรงนี้ตรงเนี้ยเหมือนฟันข้างในผมตรงเนี้ยไอ้ไม่ใช่ฟันนี่นี่ฟันนี้ นี่ฟันห่างแม่งเตะกูมันเตะกูฟันห่างนี่ เนี่ย ฟันห่างไอ้สัตว์ตอนนั้นมันเตะกูเตะปากกูฟันห่างเลย กูยิ่งขึ้นหนักเลยยิ่งขึ้นหนักเลยตอนนั้นยิ่งขึ้นหนักเลยแบบเอาให้ได้อะคือแบบกูให้มึงเจ็บอะ ผมตีมันอะมันจะเอามีดฟันผมเนี่ยผมตีตรงแขนตรงเนี้ยแขนมันอะให้มีดมันร่วงมีดมันร่วงปุ๊บผมให้เพื่อนหยิบผมไล่แม่งเลยไล่แม่งเลยตอนนั้น จนเหมือนมันซาเรื่องมันซาแบบแยกย้ายกันปุ๊บผมกำลังกลับบ้านผมก็ไปส่งแฟน คิ้วแตกด้วยสภาพแบบคิ้วแตกฝั่งนี้ฝั่งขวาคิ้วแตก ฝั่งขวาคิ้วแตกปุ๊บเพื่อนผมบอกเพื่อนว่ามึงกลับกันไปก่อนเดี๋ยวกูเอาตัวรอดได้กูไปกับผู้หญิงกูไปกับผู้หญิงมันคงไม่ทำหรอกอ่ะ ที่ไหนได้ไปกับผู้หญิงแม่งก็ยังทำกูต้องจูงมือแฟนกูวิ่ง ไอ้สัตว์ต้องจูงแฟนกูมือกูวิ่งอ่ะ <coughs> แล้วคือมันขับรถมอไซค์มาใช่ สิ่งที่ผมทำไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหมือนในหนังเลยพอแฟนผมเข้าข้างทางปุ๊บผมหยิบไม้แถวๆนั้น มันขับรถมาตามขับมอไซค์มาตามนะผมก็แอบปุ๊บ ขับผ่านปุ๊บผมเอามอไซค์เอาไม้อ่ะยัดเสียบเข้าล้ออ่ะให้ล้อมันขัดอ่ะเหมือนขัดล้อมันอ่ะล้มคว่ำกัน มันล้มเหมือนมันขับมอไซค์มา2คัน3คันมั้ง คว่ำมันชนกันปุ๊บมันดูกันแบบมันชนละมุนมันดูกันเองอ่ะ ผมว่าลากแฟนผมวิ่งเลยวิ่งเส้นแถวไหนวะเส้นหลังเส้นสะพานเจ็ดมันจะมีถนนสะพานเจ็ดกำลังสร้างใช่ปะวิ่งหลังเส้นนั้นเพื่อไปโผล่บางสีเมืองไปส่งแฟนผมที่บ้านเขา วิ่ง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 ผมไม่สนเหี้ยเลยพาวิ่ง ปุ๊บเข้าซอยมันจะมีซอยทางลัดไงเข้าซอยทางลัดโอเค แฟนบอกว่า <coughs> แฟนผมก็ถามว่าที มันเกิดเรื่องขนาดนี้แล้วทีทำไงต่อ ผมก็นั่งผมก็เดินไปเงียบไปคิดไป ถ้ามันถึงผมก็พูดว่าถ้ามันคราวที่ต้องสู้ก็ต้องสู้คือผมบอกแฟนผมตอนนั้นว่า ถ้ามันสู้ก็ต้องสู้อ่ะมันหมาจนตอกว่ะคือแบบ มึงทำกูขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยกูไม่สู้ไม่ได้ไอ้สัสถ้าเกิดกูไม่สู้นี่คือกูหมา ผมก็บอกแฟนว่างั้นต้องสู้ ต้องสู้ พอถึงจากวันนั้นมาปุ๊บ ผมก็มีเรื่องกับเด็กโรงเรียนเนี้ยไอเด็กคู่อริโรงเรียนผมเนี้ยตลอดเลย จะมีตลอดยันเรียนจบอ่ะยันเรียนจบอ่ะ <coughs> ไป สอบโอเน็ต ก็มีเรื่อง ใกล้ปิดเทอม ก็มีเรื่องใกล้เรียนจบก็มีเรื่อง คือแบบเอาแม่งให้ได้ แบบตีไปตีมา ตีไปตีมา <coughs> จนมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมไปตีเขา มันเป็นเหตุการณ์ที่ ถามว่าเรื่องเนี้ย ผมเอามันเอามาน่าเล่าไหมมันก็ไม่น่าเล่าหรอกแต่คือเป็นอุทาหรณ์ พอพ่อแม่เริ่มรู้แล้วว่าผมมีเรื่องเพราะว่ามันรู้ตั้งแต่งานวันเด็กแล้วเพราะผมกลับมาบ้านคิ้วแตกกลับมาบ้านคิ้วแตกเลยผมก็เดินก้มหน้าผมพยายามเพราะประตูบ้านผมอยู่ฝั่งซ้ายมือใช่ไหมผมก็พยายามก้มหน้าไม่เห็นแต่แม่กูพ่อกูเสือกเอะใจกูลากกูเปิดมาเห็นคิ้วแตก แม่ก็ไม่พูดอะไรแม่ก็เงียบพ่อว่ามึงไปมีเรื่องกับใครมา ผมบอกพ่อเรื่องวัยรุ่นพูดอย่างนี้เลยเรื่องวัยรุ่น ไอ้แต่ตอนนั้นหนังฮอร์โมนกำลังดังเลยไอ้เหี้ยกำลังมีเรื่องแบบมันจะมีฉากไอ้ไผ่มีเรื่องกับโรงเรียนเนี่ย เหมือนเป๊ะ เลยเหมือนในหนังเป๊ะ กูว่าอะไหนๆก็มีเรื่องอะเอาให้แม่งสุด เอาสุดจนกระทั่งที่แบบว่า ผมมีคิ้วแตกใช่ ผมได้แผลอีกแผลหนึ่งคือ เรียกว่าไงปากแตกโดยที่แบบว่าฟันเกือบหัก ฟันเกือบหักเลยผมก็ โอเคพอเรียนจบอะ ก็ไม่ได้มีเรื่องกันก็เรียนจบเลยว่าพวกผมกับแฟนผมก็ ถึงขั้นที่ เลิกกัน เพราะ มันมีเหตุผลของมันอะตอนนั้นก็คือ ขอตัดจบไว้ที่เพียงเท่านี้ว่าเลิกกันเพราะอะไรเดี๋ยว part หน้าจะมาเล่าให้ฟังว่าผมกับแฟนผมเลิกกันเพราะอะไร แล้วผมไปเรียนที่โรงเรียนไหนต่อมารอดูกันใน part หน้าก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะแบบ กดไลค์ขอสัก อ่ะไม่ขอไม่เยอะกันขอไม่เยอะ10ไลค์10ไลค์พอนะแค่10ไลค์ ถ้าถึง10ไลค์เนี่ยผมแบบโอ้โหจะดีใจมากเพราะว่าไลค์มันไม่ได้เอาไปสร้างรายได้ได้แต่คือมันเป็นกำลังใจอ่ะขอสัก10ไลค์นะครับผม See you again นะครับบ๊ายบาย See you again นะครับผมขอบคุณนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยว part หน้าจะมาเล่ากันว่า เหตุการณ์ต่อไปคืออะไรนะโอเคบ๊ายบาย
หรือไม่ดี เธอเองย่อมรู้ดี ไอ้ที่มันลุกที่มันชุบปล่อยให้ลุกเป็นไฟก็คือมนุษย์ที่มันยืนอยู่บนความไม่พอถ้าอยากจะพ้นจากความทุกข์ไม่อยากลุกเป็นไฟคือเธอต้องคิดดี นั่นคือวิธีดับไฟ